แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยครับผมก็อยากจะบอกว่าคือมีความสุขมากๆจริงๆก็จริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบว่า เราจะแบบเติบโตกันมาจนถึงวันนี้เหมือนกัน แต่ก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่คอยอยู่กันมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยอยู่มาก่อน หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาก็มาอยู่ในครอบครัวของพวกเราแล้วพวกเราก็จะพยายามมอบความสุขอย่างเต็มที่ให้ทุกคนนะครับ ก็มีความสุขมากๆจริงๆ มันแบบตื้นตันใจจนแบบ ไม่รู้จะพูดมาเป็นคำพูดยังไงเลย
คือคอนของเราอ่ะ มันชื่อว่า Rendezvous เนาะซึ่งมันเป็นจุดนัดพบของพวกเรา แล้ว อันนี้ผมไม่ได้บอกก่อน แต่สำหรับผมในใจอ่ะ ตอนที่คุยเรื่องคอนนี้หรือว่าไม่ว่าจะวางแผนเรื่องคอนเนี้ยผมรู้สึกว่า ผม take คำว่าแฟนคอน ให้มันเป็นสิ่งที่จริงจังมากก็คือว่าคอนเสิร์ต for fan อยากจะทำให้แฟนๆที่ร่วมเดินทางมากับเรา ไม่ว่าจะขึ้นมาบนขบวนของเราในสถานีไหน ขึ้นมาตอนไหน เราก็รู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกและเป็นโอกาสแรกที่เราจะได้มาเจอกับทุกคนแบบนี้ ใกล้ชิดกันแบบนี้ แบบเป็นพื้นที่ของเราจริงๆ ก็เลยพยายามทำทุกโชว์ขึ้นมา ให้มันมีความหมายที่สุดให้กับทุกคน ก็เลยรวมถึงเพลงเมื่อกี้ด้วย ที่ชื่อเวลา จริงๆแล้วตอนแรกอะผมมันไม่ได้บอกคุณนะ แต่ว่าตอนที่ส่ง list เพลงไปอะแอบหวังในใจมากว่าจะเลือกเพลงนี้ เพราะว่าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า เพลงนี้เป็นตัวแทนของเรากับแฟนๆทุกคน ที่มาอยู่ในฮอลล์กันวันนี้ ที่อยู่ทาง live streaming หรือดูกันที่บ้าน มันคือการรอเวลาที่เราจะมาพบกันจริงๆ แล้วเราก็รู้ว่าเราว่า
อย่าร้อง
มันคงยากที่จะอยู่ด้วยกันนานๆ อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ก็จะพยายามกอดทุกคนให้แน่นที่สุด ให้ร่วมเดินทางด้วยกันให้นานที่สุด แล้วก็ไปใช้ชีวิต อยู่ด้วยกัน ทำความทรงจำดีๆด้วยกันให้นานที่สุด อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆ ที่เข้ามาร่วมเดินทางกับพวกเราสองคน ไม่ว่าจะขึ้นมาตอนไหนสถานีไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ขอบคุณจริงๆที่ขึ้นมาอยู่ในขบวนของเรา และหลังจากนี้ ไปกันต่อนะครับ เพราะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย ที่เราจะได้ทำได้เจอ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน